มีเหนียงแล้วก็มีร่องแก้มลึกค่ะ ตามตกนิดนึงค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะ อายุ หกสิบเอ็ด ปีค่ะ ตอนนี้ก็ทำ facelock สองช่วงไปได้ สอง เดือนค่ะ สอง เดือนที่ผ่านมาก็คือตรงคอเนี่ยดีขึ้นค่ะ ค่ะแล้วก็ตรงร่องแก้มก็หน้าก็รู้สึกยกขึ้นค่ะ
อ่า
หน้าตึงขึ้นค่ะ ร่องแก้มก็ลดลงค่ะ
อืมมันกระชับขึ้นหมดเลย
กระชับขึ้นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็กรอบหน้าก็ชัดเจนขึ้นค่ะ
แล้ว อืม
คนรอบข้างก็บอกว่าก็ก็สวยขึ้นค่ะ ในวัยในในวัย หกสิบเอ็ด ปีค่ะ
ในวัยหกสิบเอ็ดปี
คือหลังทำวันแรกนี้จะบวมค่ะ แต่ว่าไม่เจ็บก็คือไม่ได้ทานยาแก้ปวดเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ จากนั้นก็ที่นี่ก็ดูแลอย่างดีค่ะ ก็คืออ่าประคบแล้วก็ฉายแสงค่ะ
ครับ
หลังจากนั้น ห้า วันก็ก็ตัดไหมไปช่วงบนค่ะ แล้วก็ เจ็ด วันก็ตัดไหมช่วงล่างค่ะ
อ่า
ก็สามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ ก็มีบวมอ่ามีมีบวมนิดหน่อยค่ะ
นะ
ค่ะก็ทำงานตั้งแต่ เจ็ด วันเป็นต้นมาอ่าประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ ก็ก็เข้าที่ค่ะ แผลรู้สึกว่าพอ เจ็ด วันก็ไม่ไม่เห็นค่ะ แล้วก็ไม่มีรอยรอยรอยบวมหรือรอยปวดขึ้นค่ะ ค่ะแผลก็สนิทดีค่ะ
อ่า ตอนนี้สองเดือน
ค่ะ สอง เดือนค่ะ
แผลเป็นไงฮะ
ไม่ไม่เห็นรอยแผลค่ะ ก็ไม่ไม่มีรอยแผลค่ะใช่
อ่ะพี่หันด้านข้างโชว์ไล่ไล่ให้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก็ไม่ไม่มีรอยแผลค่ะ ใช่
อ่าขออีกข้างหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สองข้างค่ะ
อ่า
ค่ะ ค่ะ
อืมอันนี้คือพี่แค่ทำสองช่วงอย่างเดียว
สองช่วงค่ะใช่ค่ะ
อืม
ดูในรีวิวมาแล้วค่ะ ก็คิดว่าไม่น่าจะได้พักฟื้นค่ะ เราก็เตรียมตัวมา
อืม
ถามว่าเตรียมตัวไหมก็ไม่ได้เตรียมตัวนะคะ ก็เป็นปกติค่ะ แต่ว่ากังวลตอนแรกคือกังวลว่าจะปวดค่ะใช่ค่ะ
อืม
กังวลว่าจะปวด แต่แต่หลังจากที่ทำวันแรกก็คือออกมาชั่วโมงแรกก็ทานยาแก้ปวด จากนั้นก็ไม่ได้ทานอีกเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็ดีค่ะค่ะ
เหมือนเหมือนที่รีวิวไหมพี่
เหมือนเหมือนรีวิวค่ะ แต่ว่าดีตรงที่ว่าไม่ไม่ไม่เจ็บ
อ๋อไม่เจอ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ คุณหมอก็ถามอยู่ว่าคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ก็บอกว่าให้สามค่ะ ใช่ค่ะ ก็ pain score ก็ก็ไม่มีก็น้อยค่ะถือว่าเล็กน้อยค่ะ ก็ไม่ไม่อยากให้ลังเลนะคะ เพราะว่าบางทีความสวยก็รอไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราทำเร็ว มันก็จะทำให้เราภูมิใจแล้วก็เวลาที่เราไปออกงานหรืออ่าไปทำกิจกรรมแล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ